ใผบ่แค แก๋งแค อีหลี <laughs> เอาอา มักแก๋งแคหยังสุดอ้อ คอมเมนต์มาบอกกั๋นได้นะ ส่วนวันนี้ผมแก๋งแคจิ้นครับผม ผักแคครับ หาผักมาหยังได้ก็เอามาแก๋งเนาะ วันนี้เหมาะหน่อยมีดอกข่าแล้วก็จะข่าน อันนี้เป๋นจะข่านนะครับ จะข่านก็คือเถาวัลย์ชนิดนึ่ง แล้วก็พระเอกของเฮาจิ้นครับ จิ้น จิ้นก็คือเนื้อ เหลือจากเยียะลาบเยียะซา ผมก็เอาไปย่างไฟไว้ครับ ย่างเสร็จเอาใส่ถุงแจ้ช่องฟรีซไว้ เวลาจะแก๋งก็เอาออกมาเนาะ มาครับ เนื้อย่างจิ้นย่างเอามาซอยปอดีกำก่อนเนาะ จิ้นย่างอย่างอี้นะ ถ้าบ่เอามาแก๋งก็เอาไปยำกะจัดลำครับ เสร็จเรียบร้อย นึกว่าจะได้น้อยเดียว ปะโธ่ พอซอยแล้ว ได้เป๋นจานสดๆ นักอะละเนาะ แก๋งแคเอาจิ้นมาย่างก่อนมันก็จะหอมนะครับเนาะ ตั้งหม้อขางใส่น้ำมันพืชลงไป พริกแก๋งแคบ่ถ้าต๋ำครับ ผมใจ๊พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงเยียะเนาะ ใส่พริกลาบใส่กะปิลงไปคั่วกับน้ำมันหื้อหอม สำหรับพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ 250 กรัม 80 บาท ก็จะส่งเริ่มต้นตี้ 40 สนใจ๋สั่งซื้อตั๊กแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ นอกจากเอาไปเยียะลาบเยียะซาเยียะลู่ได้แล้ว เอามาเยียะเป๋นพริกแก๋งอย่างอี้ก็ลำสุดยอด คั่วพริกแล้วก็แตวน้ำบ่ดาย ผมเติมน้ำป๋าฮ้าเพิ่มความนัวลงไปแหมสักหน่อย น้ำเดือดแล้วก็ใส่จิ้นตี้เฮาซอยไว้ลงไป แก๋งต่อไปแหมสักบึดหื้อจิ้นมันได้เปื่อยเนาะ เอาละ เอาอาปี้น้อง เปื่อยประมาณนี้ปอ เคี้ยวเต็มปากอยู่นะครับเนาะ เคี้ยวปุ๊ดอยู่ครับ <laughs> คนใดเคี้ยวบ่ดีก็มาบลืนเอาเน่อ ผักตี้สุกยากๆ ครับ ใส่ลงไปก่อนเนาะ ผักของผมก็จะมี บ่าฮอย บ่าบวบ ต้นตูน บ่าแข้ง บ่าถั่ว เห็ดหูเลาะหูลิง หรือว่าเห็ดหูหนู แก๋งแคผักแคก็บ่ถ้าหยังนักหยังหลายนะครับเน่อ หาผักมาหยังได้ก็เอามาแก๋งครับเนาะ จะรอหื้อผักมีครบ ปาติโธ่ บ่ได้แก๋งปอดีครับ เอาแอ <laughs> อย่างวันนี้นะ ผักละผมก็บ่ได้ใส่ครับ วันนี้ผักชุดแรกเริ่มสุกแล้ว ผักชุดสองตี้มันสุกง่ายก็ใส่ลงไปเนาะ มีผักมาหยังพ่องก็ผ่อเอาคนเดียวเน่อ ผักมันตันนะครับเนาะ <laughs> เอาเป๋นว่าฮ้องรวมๆ ว่าผักแก๋งแค ผักแคก็แล้วกั๋นเนาะ ผักเริ่มสุก ปรุงรสใส่ชูรส น้ำป๋าเหียสักหน่อย เต้าอี้ก็เสร็จเรียบร้อย บ่ถ้าปรุงหยังนักหยังหลาย เพราะว่าในพริกลาบเฮาปรุงมาหื้อแล้วเนาะ ได้ตี้แล้วก็ซอยต้นหอมใส่ลงไปครับ ผักป้อมผักชีก็ซอยใส่ลงไปเลย แล้วก็พริกสดครับผม พริกแด พริกแดง พริกหยังก็ใส่ลงไปเน่อ เพิ่มสีสัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาอาปี้น้อง แก๋งแคจิ้นสูตรง่ายๆ สูตรนี้ อัลลาลันลา หอมเซาะหอมซอด หอมผักแค หอมผักต่างๆ ตี้เฮาใส่ลงไปเนาะ แล้วก็หอมพริกลาบพริกแก๋งตี้เฮาไปคั่วน้ำมันตวยครับ ปาติโธ่ แก๋งแคจิ้นน้ำแก๋งมันๆ แดงๆ อย่างอี้นะ ผมมักขนาด แต่ถ้าว่าเอาอาคนใดเป๋นสายสุขภาพบ่กิ๋นมัน พริกก็บ่ถ้าไปคั่วกับน้ำมันก็ได้นะครับเน่อ ตั้งน้ำหื้อฮ้อน ใส่พริก ใส่กะปิ ใส่น้ำป๋าฮ้า น้ำเดือดใส่จิ้น จิ้นสุกใส่ผัก เสร็จแล้วครับเนาะ สายสุขภาพนะครับ มาครับ มาครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปี้น้องเอาอา ตักใส่ถ้วยใส่จาน เดี๋ยวไปจิ้มกั๋นเต๊อะ แก๋งแคจิ้นย่าง สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงสูตรนี้ บอกได้กำเดียวครับว่าหอมเซาะหอมซอด กิ๋นต๋อนปดหม้อใหม่ๆ กิ๋นต๋อนอุ่นๆ ฮ้อนๆ กับข้าวนึ่งนะครับเนาะ เหมาะแต๊ๆ สูตรนี้เยียะง่ายๆ ลองเอาไปเยียะ เอาไปทำ เอาไปทานกั๋นได้เน่อครับ เป๋นไดครับ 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 ปี้น้องเอาอา น่ากิ๋นก่อ มาครับ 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 มาจิ้มแก๋งแคจิ้นย่างตวยกั๋น ก่อนจะไปจิ้มก็ น้ำสมุนไพรตักเข้าลงเหียสัก จากนั้นก็ตักแก๋งแคเน้นจิ้น หีบต๋ามลงไป ปั้นข้าวนึ่งกลมๆ จ้ำน้ำแก๋งจ๋นเข้าใก้จะแน่อย่างอี้เนาะ มันตึงเหมาะแต๊ๆ ครับ แก๋งแคน้ำข้นๆ แดงๆ อย่างอี้เนาะ นี่เห็ดหูหนูเคี่ยวกรึ๊ดๆ กับพริกแหมตวย ลำแต๊ๆ ครับ แก๋งแคแวรี่กรึ๊ด